นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารามิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยมผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายทาง สถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่ 963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก็โมทนาญาติโยมทุกๆคนนะที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มีคุณโยมสุรี สนสูงเนินและครอบครัวนะก็ทำบุญทุกๆอย่างมา 10,200 บาท คุณโยมพิศวาสนาคเทเวศ ก็ทำบุญทุกอย่างมา 4,000 บาท คุณโยมบรรณามณีโชติ ก็ทำบุญทุกอย่างมา 2,000 บาท คุณโยมอนบอติลักษณะ นะร่วม สร้าง พระบรม นะพระปฐมนะ องค์ปฐม ปางเปิดโลก ทรง เครื่องจักรพรรดินะ แล้วก็ ทองแท้เย็นวรนะจรัสศรีเย็นวรนะก็ร่วมทำบุญ สร้าง สมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลกนะส่งเครื่องจักรพรรดิมา500 บาท แล้วครอบครัวของคุณโยมพิเชษฐ์ ธีระอนุพงศ์ นะร่วมสร้าง สมเด็จองค์ประถมปางเปิดโลก ทรงเครื่องจักรพรรดินะ 1,000 บาทนะก็โมทนา ญาติโยมทุกๆคน ที่ได้ร่วมทำบุญกันมา วันนี้ เป็นวันที่3 เมษายนญาติโยม ซึ่ง ปกติเนี่ยนะ วันที่3 เมษายน ก็จะทำบุญ อุทิศให้กับ หลวงปู่เที่ยง หรือพระครูวินัยทรเที่ยงเปสโล ซึ่งท่านเป็นผู้มีพระคุณ อย่างสูงสุดนะญาติโยมที่ ท่านได้มรณภาพจากไปเมื่อปีพุทธศักราช 2548 นะวันที่3 เมษายนนี่แหละนะ ครบ12 ปีแล้ว ตามที่ ตั้งใจเอาไว้นี่ก็คือจะทำบุญให้ท่านทุกปี แต่ก็ไม่ได้ทำมาหลายปีนะในช่วงหลังเนี่ยประมาณ 2-3 ปีไม่ได้ทำเพราะว่า ผู้ใหญ่บอกว่า พอแล้วล่ะ มีงานบุญอื่น ที่ต้องทำเราทำให้ท่านระลึกถึงท่าน ก็เป็นการดีแล้ว วันนี้ ก็มาระลึกถึง หลวงปู่ พระครูวินัยทรเที่ยงเปสโลอีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่ พระครูวินัยทรเที่ยงเปสโลเนี่ย ท่าน เป็นพระจากต่างจังหวัด จาก จังหวัดสุรินทร์ญาติโยมนะ บ้านสวายนะ ท่านก็มาอยู่กรุงเทพ ท่านก็ได้มาสร้างประโยชน์ ร่วมกับ พระนะที่มาจาก ที่อื่นนะเป็นส่วนมาก ที่วัดเลียบราชบำรุงนี่นะ อย่างพระเดชพระคุณ พระครูสุคนธศิลป์นะเจ้าวาดวัดเลียบราชบำรุงก็มาจาก ต่างจังหวัดเหมือนกัน หลวงพ่อสร้อยธรรมรโส ก็มาจากต่างประเทศนะ หลวงปู่เสริมปาวโรก็มาจากบ้านสวายเหมือนกัน ท่านก็มาก็สร้างประโยชน์ นะสร้างกุฏิเนี่ยที่อาตมาได้พักอาศัยอยู่เนี่ยญาติโยมแล้วก็ สร้างร่วมสร้าง อุโบสถร่วมสร้าง สิ่งต่างๆนะในวัด แล้วท่านก็เป็นผู้นำ ในการสร้าง เมรุนะ เมรุนะญาติโยมที่เผาศพ จนสำเร็จ ท่านเนี่ยนะญาติโยมก็ เป็น ผู้ให้ที่พำนักพักอาศัยนะถ้าไม่มีท่าน อาตมาก็คง ไม่ได้ มาอยู่ที่นี่ นะก็มีผู้มีพระคุณนะ ซึ่ง ล่วงลับไปแล้ว นะเป็นส่วนมาก ก็ยังมี ชีวิตอยู่ก็มีนะ หลายท่านนะญาติโยม พระครูวุฒิญาณประสุทธิ์นะเป็นหลวงพ่อที่อยู่ที่วัด ท่านก็มรณภาพไปแล้วนะท่านก็เป็นเพื่อน กับ พระอาจารย์มหานวล วรรณวัฒโกหรือพระครูศรียานวิเทศ นะประธานสงฆ์ วัดนะที่ฟินแลนด์นะ แล้วก็ นี่แหละญาติโยมนะ พระอาจารย์มหานวลก็อยู่กับหลวงปู่เที่ยง ก็เป็นเหตุให้ ได้มาอยู่ที่วัดเลียบเนี่ยก็เพราะ นะ หลวงพ่อนะพระครูวุฒิญาณประสุทธิ์ แล้วก็ พระอาจารย์มหานวลวรรณวัฒโกหรือ พระครูศรียานวิเทศนี่แหละนะแล้วก็หลวงปู่เที่ยง แล้วก็มาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุคนตศิลป์ เจ้าวาดวัดเลียบราชบำรุง ที่พูดถึงในวันนี้ เพราะว่า ทุกอย่าง กำลังจะสมบูรณ์แล้ว นะที่ไม่พูด นะ อยู่ในใจตลอด เพราะ พูดไป ก็ไม่มีใครเชื่อ พูดไปก็ว่า เราขี้คุยไป ฉะนั้นอะไรที่ยังไม่ถึง ก็ไม่ควรพูด พระ ญาติโยม ที่ออกจากถิ่นเกิดมา ก็ล้วนแล้วแต่มาก็เพื่อ ความ นะเพื่อรักษาพระศาสนา เพื่อเผยแพร่พระศาสนา นะแล้วแต่ท่านนะอย่างในรายการ ธรรมะแต่ละรายการเนี่ย ผู้ที่จะฟังเนี่ยญาติโยมก็ต้องตั้งใจให้ดีเสียก่อน อย่าอคตินะ ฟังด้วยใจ ที่เป็นธรรม ใจที่เมตตา นะถ้า นะ อาตมาเอง วันนี้ ก็มาถึงแล้ว ก็คือวันที่ 5 เมษายนนี้ ก็ครบ องค์ ประชุมแล้ว หมายถึง หลวงปู่เทพโลกอุดรก็มารออยู่แล้ว สมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลก ทรงเครื่องจักรพรรดิ ประดับพลอยนะก็ วันที่5ก็มาแน่ๆนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะ ซึ่ง เป็นบุคคลที่สำคัญต่อ พระพุทธศาสนา แล้วก็ต่อประเทศชาติบ้านเมือง นะในหลวงรัชกาลที่9ซึ่ง ได้เททองหล่อเมื่อวันที่5กุมภาพันธ์ แล้วก็จะได้ อัญเชิญพระบรมรูปของพระองค์ท่านประดิษฐานที่เรือสุพรรณหงส์ เป็นมรดกให้กับ พระพุทธศาสนาและก็ประเทศชาติบ้านเมือง ฉะนั้นเนี่ยที่ ทำมาทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อ เป็นมรดกบุญกุศล ให้ อยู่ คู่กันระหว่าง พระพุทธศาสนา แล้วก็ประเทศไทย ตามที่ พระบาทนะตามที่พระเจ้าตากสินนะหรือปู่ตากนะ ท่านได้ ตั้งใจเอาไว้ ในการกอบกู้พระพุทธศาสนา ท่านบอกว่าให้พระพุทธศาสนา อยู่คู่องค์กษัตรา นะเพราะว่า พระพุทธศาสนากับ องค์กษัตราของไทย คู่กันมา ท่าน กอบกู้ชาติบ้านเมืองถวายเป็นพุทธบูชา แล้ว การที่ได้ พระบรมรูป ของในหลวง รัชกาลที่ 9 มาประดิษฐาน พร้อมกับเรือสุพรรณหงส์ ซึ่งเป็นเรือพระที่นั่ง เป็นเรือประจำพระองค์ท่าน ในการเสด็จดำเนิน ทรงพระกฐิน ทางชลมาศ นี่คือที่ผู้ใหญ่ ได้บอกว่า ให้ ทำเอาไว้ เป็น มรดก มรดก คือให้อยู่คู่กัน ให้พระมหากษัตริย์ ของไทย อยู่คู่กับพระพุทธศาสนา เป็นเอกลักษณ์ ทำไว้ ก็ ทำมานะ หลายๆอย่าง จนมาถึงปัจจุบันนี้ เนี่ยก็ทำมาจน วันที่ 5 นี้แล้วญาติโยมจะครบองค์ ประกอบ นะถึงแม้ว่าเรือ ยังไม่ ขึ้นก็ตาม แต่เมื่อ สมเด็จองค์ประถม ปางเปิดโลก ทรงเครื่องจักรพรรดิ มาแล้ว พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาแล้ว ก็จะครบองค์ ซึ่ง เป็นความบริบูรณ์ เป็นความถึงพร้อม ซึ่ง เป็น โชคดีที่สุดแล้ว ที่ได้วางหลัก ให้กับพระศาสนา เพราะว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญ แล้วก็ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เป็นผู้ที่ สำคัญ มี ทั้งชาวโลก แล้วก็ชาวเทพเทวดานับถือเคารพ พระองค์ท่าน ทั้งนั้น ฉะนั้นเมื่อ นำมาประกอบกันก็จะ เป็นพลัง เป็นความมั่นคงเป็นมรดก เท่ากับ จุดหมาย ที่กระทำก็คือการ ประกาศพระธรรมการ บอกบุญ นะไม่ใช่การขายบุญ นะญาติโยมพระที่ท่านมาบอก นะมาออกอากาศธรรมะเนี่ย ท่านมาบอกบุญ ไม่ใช่มาขายบุญ นะ ก็บอกนะทุกคน ใครจะร่วมทำก็อยู่ที่ทุกคนมีศรัทธา นะถ้าไม่มีศรัทธาก็คงไม่ทำ นะฉะนั้นเมื่อพระท่านบอกนะแต่ละรายการ ญาติโยมที่มีศรัทธาทำ นั่นแหละ นะก็คือโยมก็ทำเพราะว่าท่านไม่ได้ไปบังคับ ไม่ได้ไปอะไรญาติโยมเลย นะล้วนแล้วแต่ บอก เมื่อมีญาติโยมเคยร่วมบุญกันมา ก็มีศรัทธาก็ร่วม สร้างร่วมทำกันนี่แหละญาติโยม นะการ บอกบุญไม่ใช่การขายบุญนะ ก็เนี่ยวันที่5นะญาติโยมมาร่วมกันวันนี้ก็ พูดได้เท่านี้ญาติโยมเวลาหมดแล้วอ่ะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง เรือ สำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์รับดวงวิญญาณของบูรพกษัตริย์ ของชาวไทยทุกพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยม ไปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตรนะ แล้วก็เป็นที่ประทับ ของพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะเป็นมรดกให้กับประเทศชาติบ้านเมืองให้กับพุทธศาสนาญาติโยม ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์02 912 0369 02 912 0369 029121971 029121971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 1940636374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 1940636374 ญาติโยมนะวันพุธนี้นะที่จะถึงนี้นะ วันที่ 5 เมษายนญาติโยมมาร่วม ทำบุญกันนะ ร่วมปลูกต้นบุญ นะเป็นต้นกระประพฤกษ์นะ แล้วก็ฟัง พระเจ้าสิบชาติ รวมทั้งเป็นการต้อนรับ นะต้อนรับ สมเด็จองค์ประถม ปางเปิดโลกแล้วก็ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9นะเป็นการต้อนรับนะเทศพระเจ้าสิบชาติ นะญาติโยมวันที่ 5 เมษายนนี้นะสำหรับญาติโยมที่จะมา ฟังพระเจ้าสิบชาติตลอดคืนก็เตรียมผ้ามาด้วยนะ ผ้าคลุมนะผ้าห่มนะผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ๆนะคลุมได้พยายามพัก นะ เพราะว่าที่วัดคงมีไม่พอนะฉะนั้นก็ อย่าลืมญาติโยมเนี่ยนะวันสำคัญนะครบองค์พอดี นะวันที่ 5 เมษายนที่จะถึงนี้นะ วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์ อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานมามิหังนมพทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคนให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควาพรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร